สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตุ๊กตา Limited Edition Doll สองตัวที่เราชอบมากให้ทายมีใครมั่ง ก็คือแทนแทนแทน Aurora เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> anna anna จาก Frozen อันนี้เป็น Limited Edition Doll สองพันห้าร้อย ตัวในโลกนะคะ ชุด Coronation เป็น Frozen รุ่นแรกเลย ส่วนรุ่นที่สอง ไม่ใช่รุ่นที่สองทำไมวันนี้เออ ตัวที่สองที่จะมารีวิวที่พูดไปตอนแรกคือ Aurora Aurora ชุดสีชมพู คือจริงๆมีชุดสีฟ้าด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะพูดแต่ละตัว in detail นะ แต่ว่าน้องขอโชว์ detail ตุ๊กตาก่อน เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่น้ำไม่มีเนื้อ <laughs> โอเค อันนี้คือ Anna Coronation สองพันห้าร้อย ตัวในโลกนะคะ คือ detail สวยมาก คือดูขนตา ขนตาปังมาก อยากจะมีขนตายาวๆแข่งกันนะมั่งไม่ใช่ แล้วก็ผมก็ดู detail นะ ผมจะมีแบบเหมือนในการ์ตูนเลยอะเป็นแบบสีขาวๆแบบตอนที่ first ไอตอนที่ผมเขาจะเป็นหิมะ นั่นแหละ แล้วก็มีเป็น curl ด้วยนะ มีการผมเป็นลอนนิดนึงตรงปลาย สวยเนาะ สวยมาก detail ชุดเป๊ะมาก แบบคือทุกอย่างสวยจริงๆ คือถ้าใครที่ชอบห้ามพลาด ใครที่ชอบ anna คือแบบตัวเนี้ยที่สุดของ anna แล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เวอร์ชันแรกนะ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เวอร์ชันเดียวนะ อันนี้เป็นเวอร์ชันแรก เวอร์ชันแรกเนี่ยเป็นรุ่น สองพันห้าร้อย ใช่ไหม จะมี anna ตัวชุดสีเขียว แล้วก็มีเอลซ่าชุดสีฟ้าที่ราคาแบบ <gasps> โอ้ยโหดร้าย แต่ว่าคุ้มค่านะคะ ใครชอบเอลซ่าบอกเลย ตัวนั้นคือที่สุดของที่สุด มีลูกค้าติดต่อมาหลายตัวแล้วเหมือนกันนะเอลซ่า แล้วก็ anna ด้วย แล้วก็ในกล่องเขาเนี่ย ตรงข้างใต้กล่องนะ ตรงเนี้ย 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 จะมี Certificate of Authenticity นะคะ ก็คือ Certificate เนี่ยก็จะบอกว่าเขาเป็นของแท้นะ แล้วก็เป็นตัวที่เท่าไหร่ This limited edition Anna doll released in twenty thirteen twenty thirteen by Disney Store อะไรอย่างนี้เขาก็จะบอก blah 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 แล้วก็จะบอกว่านี้เป็น number อะไร นี้เป็น number หนึ่งพันสองร้อย of สองพันห้าร้อย นะคะ ก็คือเป็นตัวที่ หนึ่งพันสองร้อย นั่นเอง คือมันควรมีปะ แล้วคือเขาไม่ได้มาโลนๆเขามีกล่อง กล่องเนี้ยก็จะสวยนะ คือกล่องก็สวย คือแต่เขาจะแบบที่เราแกะออกมาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาใส่กล่องแกะกล่องเวลาเราทำคลิปเนี่ยเราก็เลยแกะออกมาก่อน อันนี้คือด้านหลังสวยไหมสวยมากเลย ด้านหลังขนาดข้างหลังยังสวย ขนาดหลังกล่องมันดูแบบไม่เห็นมีอะไรแต่มันก็ยังสวยเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่นาวชอบก็คือ Aurora ที่นาวบอกไป แล้วก็สองตัวนี้เป็นนาวเก็บเอาไว้นะคะ จริงๆนาวมีทุกตัวเลยอยู่ที่อเมริกา ไว้ก็อย่างที่นาวบอกไว้ถ้านาวมีโอกาสนาวจะรีวิวนะคะ แล้วก็อ่ะเอาพูดถึง Aurora ก่อน Aurora อันนี้เป็นรุ่น ห้าพัน ตัวนะ ไม่ใช่ anna anna เป็น สองพันห้าร้อย ใช่ไหมแต่อันนี้เป็น ห้าพัน ตัว เป็นตัวที่ หกร้อย ทั้งสองตัวมาจากอเมริกานะคะ สวยไหมให้ดู detail ใกล้ๆ โฟกัสยัง สวย โอ เอ็ม จี detail เป๊ะมาก แล้วแบบที่ออกมาพร้อม Aurora ไม่ได้มีเฉพาะ Aurora นะคะ จะมี Maleficent ด้วย มี ฟิลิปอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีชุด Aurora ที่เป็นชุดสีฟ้า ชุดสีฟ้านั่นก็มี แต่ว่ามันอยู่อเมริกา เขาอยู่อเมริกา แล้วก็มีเอามาแต่สีชมพูอยู่เมืองไทย ตุ๊กตา Limited Edition อะนะ พูดไว้ก่อนว่าตอนออกมามันก็ไม่ได้แพงเหมือนราคาที่อยู่ทุกวันนี้ที่มันเป็นอยู่ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น Limited Edition ซึ่งมันก็คือมันก็จะเป็นตุ๊กตาที่มีมูลค่า เพราะว่าเขาผลิตมาแค่ไหน มันก็จะมีแค่นั้นใช่ไหม เพราะตอนนี้อ่ะ เช่น anna เนี่ย เขาผลิตแค่ สองพันห้าร้อย ตัว พอขายหมดเนี่ยทั่วโลกก็หาซื้อไม่ได้แล้ว <coughs> ขอโทษค่ะ ก็จะหาซื้อแบบ สองสงสัยพูดมากไปหน่อย <coughs> คันคอ ขอโทษ <coughs> โอเค ก็จะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ก็จะมีแค่ สองพันห้าร้อย ตัวใช่ไหม ซึ่งเวลาที่เราหาตุ๊กตา Limited Edition น่ะ เราพูดเลยว่าอย่า aim for original price tag มันเป็นไปไม่ได้เลยอะค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถซื้อในราคาที่เขา list on website ได้ อย่างตุ๊กตา anna ตอนนี้ก็แพงมากแล้วนะ หลายหมื่นแล้วค่ะ แล้ววิธีการซื้อตุ๊กตา limited edition น่ะ มันก็ไม่ง่ายอะ คือเราไม่สามารถ มันไม่ใช่แบบเดินไปแล้วก็ซื้อได้ คือต้องไปต่อแถวซื้อตั้งแต่เช้าเลยนะ ก่อนห้างเปิด แล้วก็เหมือนเวลาในเว็บอะ สมมติเรากดซื้อในเว็บอะ บางทีอะจะจ่ายเงินแล้วงี้ใช่ไหมคะ บัตรเครดิตก็เด้ง เพราะคนมันแบบแย่งกันซื้ออะ คือคนแบบพยายามเข้าแล้วก็แย่งกันกด ซึ่งมันยากมากการที่จะได้ตัวหนึ่งมันไม่ได้ง่ายเลย ไม่ใช่แบบมีเงินจ่ายจบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ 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 โอเค ฉะนั้นอย่า aim for original price tag นะคะ และยิ่งนานวันเนี่ย ราคามันก็ยิ่งสูงด้วย มันไม่ใช่แบบจบแค่ราคาตรงนั้น วันนี้หมื่นหนึ่ง อีกสองปีก็หมื่นหนึ่งไม่ใช่อะค่ะ คือราคาขึ้นเรื่อยๆ วันนี้อาจจะแค่อะ อย่าง Aurora อย่างเงี้ย อาจจะแค่ตอนแรกจะหมื่นเดียวใช่ไหม ตอนเนี้ยสมมุติอีก สองสาม ปีมันก็จะเขาก็อาจจะขึ้นเป็น สามหมื่น อย่าเรียกว่ามันนะดูหยาบคาย น้องเขาออกจะแบบเลอค่า ต้องเรียกว่าเขา นั่นแหละ เขาก็จะแบบขึ้นราคาเป็น สองหมื่น สามหมื่น อะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งเราว่ามันคุ้มค่าที่จะเก็บนะ ไม่ต้องนึกถึงเรื่องที่เราจะขายต่อก็ได้ แค่แบบ ว่าแบบมันเราชอบ มันมันคือที่สุดอะเนาะ มันพูดเลยมันคือที่สุดของตุ๊กตาของตัวนั้นๆน่ะ จริงๆค่ะ ก็ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจตัวไหนไลน์มาสอบถามเราได้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ มีทุกตัวเลย ขอบคุณมากนะคะที่ชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย